วันนี้พามาดูเหรียญหมคุม ของหลวงพ่อหลิว สร้างปี 2534 นะครับ จบจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ ใบหน้าและในดวงตาของหลวงพ่อมีมิติมากๆครับ ในตาของหลวงพ่อจะมีมิติคมชัดมากๆครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ครับ ดูในเม็ดตาของหลวงพ่อนะครับ คมมีมิติ แล้วก็พื้นเหรียญนี่จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยนะครับ ดูข้างหน้าเสร็จแล้วเราก็พลิกไปดูด้านหลังกันครับ ข้างหลังนี้สำคัญเลยครับ ช่วงคอหูตรงนี้นะครับ จะมีขี้ปิ้นอยู่ มีเกือบทุกเหรียญนะครับ ฝั่งเดียวครับ มีฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวลงกล้องให้ดูอีกทีครับ ยันคมมาก สร้างปี 2534 วัดไร่แตงทอง ขอบตัด ตัดฉีกหน่อยๆครับ จำใบหน้าให้แม่นๆ แล้วก็พลิกมาดู ขี้ปิ้นหูเหรียญ ช่วงคอหูเหรียญ ข้างนี้ไม่มีครับ ครับ ขี้ปิ้นช่วงคอหูฝั่งขวานะครับ จะมีขี้ปิ้น ฝั่งซ้ายมือเราไม่มี โอเค ราคารุ่นนี้ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ใครมียินดีรับเช่าครับ ID Line หน้าโปรไฟล์ครับ ขอบคุณครับ